ชนเผ่าหนึ่งเนาะ
โดยโดย
ชนเผ่าอันนั้นก็เขาเอิ้นว่าแมวอะนะ
อ่า
เพิ่นไปทางให้อยู่ภูอยู่ผา
อืม
มันเสี่ยวคนลาวเพิ่นซื้อแว่นไปไปไปฝากซื้อแว่นตาดำไปฝาก
อ่า โดย
อ่า
ให้มึงให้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 ตัวใส่ละทางให้เด้อ
อ่า
ก็ใส่คือคือคือเบาสลีนี่แหละ
โดยโดย
แล้วก็
บ่มีแดดจักเทื่อ
บ่มีแดดจักเทื่อบัดนี้
โอ้ยโอ้ย
มันเพียลูกไว้ทางหลังบัดนี้
อ่า
อ่า
ลูกก็ตายแหงคาแดดหั่น
โอ้
ลูกก็ตายคาแอว
<laughs>
ตายคาแอวเลย
ป๋า
ตายคาเอวเลย
โน
มันว่าแต่มันบุดเนาะ
ว่าแต่มันบดทางให้แล้วบ่เศร้าอีกเทื่อ
โอ้
บ่ว่าติลูก
บาด เจ้าสิไปแบบซึบซึบอีหลีบ่ได้เด้
มันบ่ได้ได้เนาะมันบ่คือดินดินทรายดินหยังเนาะ
แม่น
คัน คันแห้งหลายข่อยนี่ หักเลยเนาะ
หักได้บ่
หักเลยไปโทษเลยข่อย
ใส่ แห้งหลายบ่
แต่แล้วข่อยจึงบ่อยากใช้แห้งหลายนะ
ใส่แห้งน้อย
บ่จะมาเฮาแบบ นี่ตัวเป็นก้อนนะคือเฮาบ่ละโจมแล้วมาทุบมาที
จม จมมาแล้วเนาะ กิ้งออกมาแล้วนะ
ลองไหมคำไผ ลองอยู่เจ้า
ที่เบิ่งดู
อ่า
ลงก็ได้เห็นแล้ว
แต่ว่าไปเห็นนั่นจอมพลังอยู่เนาะ
อ่า
เฮ็ดแบบไหนน่ะ
พลิกรถแมคโครเราอะ
เฮ็ดยุคไมโครว่าซั่น
เฮ็ดเวียกเมื่อยๆนี่ก็รถนั่นผู้เดียวกินข้าวจอกข้าวจี้ไปแล้วก็แล้วเราอะ
ข่อย
เออ มื้อเช้านี้อ้ายว่ากินข้าวจี้ว่าซั่น อืมกระโดดเด้อ โดดด้ามลาบ อ่ะพี่น้องเนาะ ฟ้ามืดฟ้ามืดฝนมาเลยพี่น้องเลยเนาะ ฮ่าตัวพี่น้องเลย กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ฝั่งไทยต่างๆประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลี Channel เด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามให้เด้อเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ะพบพ้อกันคือเก่าเนาะบ้านเฮือนซานอ้ายอาจเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้กลับเนาะ อ่ะตอนนี้ก็เอา โต๊ะเอาตั้งเนาะเตียงเนาะพี่น้องเอาเตียงแล้วก็ ข้าวสารเนาะสองกระสอบพี่น้องเนาะเอาลงไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็มาอัปเดตต่อเลยพี่น้องเนาะสิมา อ่าขนดินซอยอ้ายอาจพี่น้องเนาะเด้อสองพี่น้องเนาะ อ่าฟ้าฝนกำลัง อ่าสิตกพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังทางวัสดุก็สิได้ อ่า คนดกคนดินซอยอ้ายอาจเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนกับ อ่า กับเพื่อนกับซานเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ถือว่า รวดเร็วทันใจเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีอกดีใจนำ อ่าอ้ายอาจเนาะแล้วก็เอื้อย บัวคำเนาะหรือว่าเอื้อยน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าในบ้านหลังใหม่นะกับบ้านหลังเก่าเนาะพี่น้องเนาะทางทีมงาน อ้ายเตียงทองเนาะเฮ็ดให้อ่ารวดเร็วทันใจเนาะสี่มื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สี่มื้อถือว่าขึ้นอยู่ได้เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะดีอกดีใจนำหลายหลายพี่น้องเอ้ย อ่าตัว
ธรรมดา
หักแล้วหักแล้วเนาะ
เนาะเอาสบายดีบ่สลี
สบายดีเด้อเนาะทางวาต้าสบายดีคือกันเนาะ
อ่าอ้ายเราว่าสิบรถแล้วว่ะ
อ่าเห็นยัง สิบรถโอ้เอาเอา
อืม เอาเฮาเฮาเปลี่ยนกันเนาะเฮาเนาะ
เอาพูละหาเนาะเอาเนาะ
ผู้ห้าผู้ห้าเอา
อ๋อโดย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 
กันเนาะ อ่าหาจะเป็นมือกล้องให้แน่ใช่
เอาเอาได้ได้ได้
อืม มา
ไปทางวาต้าเพิ่น จัดการก่อนแล้วดินอ่อนบ่คือดินแข็ง
แข็งอยู่
แข็งอยู่
แข็ง
เอาเอา
ดูว่าไอ้อาจเป็นคนทุกข์บ่ไอ้อาจนี่
บ่การเป็นคนขุด
ฮะ
บ่ตาเป็นคนส่วน
ชวนบ่
ตาเป็นคนขุด
คนคุดเออคุดเลย
มันตาลงมาให้มัน
สบายดีพี่น้อง
ให้มันมอนเนาะ
อ๋อตัวพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้ออาเด้อเนาะสบายดี
อ่าเนาะ
ในงาน
สบายดีเด้
สบายดี
เด้
อ
อสบายดีนะ
ซอยอาหารนี่ครับ
มามา
กินข้าวบ้าน
มามามาโอ้ได้คนดินซอยคนดินซอยแล้วบาดนี่
สบายดี สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
เด้อสบายดีเด้อเนาะ
โอ้ย
เอาออกกำลังกายแน่เบาตา
ออกกูมืออยู่ไปละ
ออกมืออยู่
ออกทุกมือเนาะ จะหน่อยสิเจ็บเจ็บเอิ้กเจ็บอย่างคือบ่าวเวียดแต่บ่ได้เด้อออกกำลังกาย
<laughs>
บ่เวียดกันออกกำลังกายหลายแล้วเจ็บเบิดครับ
ออกกำลังกายหลายบ่
ย่อแนวนักหลายเจ็บเลย
โอ
แค่จังหวัดท่วงให้อาดนะ
้
เบรกไหมเพราะว่า
อ่า
เราว่าโอ้ยเจ้าบ่เห็นข่อยตอนข่อยเบรกเราอ่ะ
บ่มีผู้หามน้ำเล่าวะ
อ่า
บ่เห็นแล้วว่ะ
บ่ได้มาบ่
บ่ได้มา
แต่พ่อยังบ่เห็นเนี่ย
บางเทื่อบัดช่วงเราเฮ็ดบัดบ่มีผู้ถ่ายคลิปก็มีเด้
อยากเห็นตอนเราแบกด้วยเนาะ ไม่คู่นี่ไงนี่ก็แบกบ่นะ
โธ่
บ่ไม่เพิ่น
ไม่เพิ่นบ่นะ
เพิ่นเพิ่น เพิ่นเอามาให้บ่หรือว่าจั่งใด
บ่ไม่เจ้าของเถียงนะ
โอ้ เพิ่นปลูกป่าไว้นี่ท่าเนาะ
เป็นกึ่งออกจากดินเด็ด
โอ้ดินตัวนี้เนาะ
เลย
โอ้ก็เลยปลามาหั่น
อายุมื้อนี้แบบมันครึมๆเด้
แม่นฝนฮอดสิตกพู้นแหล้ว ฝรั่งติ๊งตั้งติ๊งตั้งอยู่
ตกกับบ่
อ่า
อย่าไปตกหลายบ่อนคนบ่เฮ็ดไร่บ่เฮ็ดนาเนาะ
ตกหม้องคนเฮ็ดไร่นาบ่
ตกอยู่ใช่ค่ะ
ส่วนหลายบัด ถามว่าไสแห้งบ่ล่ะนี่บ่ได้ดินแห้งกุนๆว่าซั่น
อ่า
อย่ามันเลาะสายคลองพุ่นบ่ หรือว่าตามป่าสงวนพุ่นบ่
เจ้าสงวน
โย
มันตกอยู่แถวภูพุ่นนะ ขอไปเมืองนอกนั่นไปกระตกมากระตก
บ่
อยู่อยู่แถวภูพู้นบ่
แม่น
อ๋อ
ต่อๆกันเนาะอาดเนาะ
เอาเอาพี่น้องเนาะว่าตา
เอา ปึ๊บ
จวด โอ้ยโอ้ ยกล้อเลยเนาะเฮ้ย
อืม
แน่นอนดี
รถดาบบ่
รถล่ำ <laughs> รุ่นรุ่นรุ่น
โอ้ยก็รถดามหรือรถดำบ่
จักเด้บ่จักคือกัน
รถดาบ
ล่ามหรือล่ำ
เออดาบ
ดาบ
ล่ามรถล่าม
ดาบ
ลากลากเสียงยาวๆเนี่ยรถด้าม
โอ้ รถด้าม
ดาบ ยันว่ารถดับรถ รถยกรถหยังบ่แม่น
บ่แม่น คิดผิดมาตลอดเว้าผิดมาตลอดซะเนาะ
แล้วก็คืออ่าเห็น เอฟ ซี เพิ่นมักมิ่นมาว่า เป็นหยังคนลาวคือเอิ้นคือมักเอิ้นรถฟอร์ดว่าซั่น
อ่า
รถดันดินเฮานี่
คือเอิ้นว่ารถฟอร์ด
อันนั้นรถแทรกเตอร์ที่นะ
เออ เออ
แท็กเตอร์
แม่น
แม่นแต่ว่าส่วนหลายเอ้ามักเอิ้นรถฟอร์ดว่ารถฟอร์ดมาดัน
รถฟอร์ดมาดันดินเนาะ
เออ นั่นแหละเพิ่นเลยว่า
แม่นๆๆ
เพิ่นเลยคิดว่ารถฟอร์ดมันต้องเป็นรถแบบ Fortuner Fortuner ไปซั่นนะฟอร์ดรถฟอร์ดรถหยังซี่นะ
แม่นรถฟอร์ด โดยๆ
สี่ประตูบ่
เออ
แม่น
เพิ่นเราเข้าใจว่า
ที่แท้แล้วมันบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
บ่แม่น
รถฟอร์ดแบบว่ามัน
แท้จริงก็
รถแทรกเตอร์
รถคูโบต้าเฮาแหละแทรกเตอร์คูโบต้า
แม่น แม่น ส่วนหลายบ้านเราสิเอิ้นว่ารถฟอร์ดมา
เอิ้นบ่คือกัน
ดันดินเนาะ
มานอกมานาก็เอิ้นนั่นนี่แหละ
<laughs>
อ้าวเอิ้นแบบสลูเลยเด้
เออรถฟอร์ดสิติ
ฟอร์ด
อ่า <laughs>
เออ เออ ว่าดินนี่มันเป็นดินแบบเป็นก้อนเลย มันบ่ได้เป็นดินพุยเด้
อ๋อ
เจ้าสิไปส่วนจวดจวดรถบ่ได้
อืมแม่นแหล้วเนาะ
ส่วนเฮานี่ก็พอดีแต่งอกแงกงอกแงก
ส่วนกับมันใกล้เสื่อมสมรรถภาพแล้วเนาะ
<laughs>
กันบอต้าใช้กับลังเบิดนี่ มันสิบ่ฮักบ่อนส่วน
แม่น
โอ้ยยอมยอมกันแค่ห้าเปอร์เซ็นต์นึงได้เฮ็ดนี่
อ่า
แต่ไปปล่อยเต็มที่นี่
เบิดแรงบ่
ยอมแห้งยัน ยันชวดเพ
ต้นปีห้าเปอร์เซ็นต์
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ น้องเอ้ย
นี่ก็ส่วนสอง
โอ้โตๆๆตะเรินหน่อยโอ้ขนาดห้าเปอร์เซ็นต์เด้เนาะนี่
แห้งอยู่ดอกเนาะ
อา
เข้าอยู่ว่าอ่ะ
บ่เหลือ
ฮะ
บ่เหลือ
<laughs>
บ่เข้าดอก
ยันชวนแล้วหักเขาอ่ะ
บ่เหลือว่าสิบ่เข้าอะ
<laughs> อาจว่าบ่เหลือ
บ่เหลือแล้ว
อา
ยันก็ว่าหยอกบ่แสนนั่นแหละ ไล่เต็มประตูก็กล่องนุ่มบาทที่กับเขาเนาะว่ะ
ลายกับลายบ่ได้กัดหยัง แต่น้ำยังยุบปักก็ยังเก็บ
มันเข้าตั้งแต่เข็มซักกูแล้วว่ะ
บ่แม่นว่าลายกันนั่นลายกันนี่เนาะ
แต่ว่าแต่ผู้ผู้บ่มีลายก็เจ็บคือกันบ่แม่นอ่าบ่ว่าแต่ผู้มีลาย
เจ็บแล้ว ไปใช้ละป้า เออ
โตๆๆๆ
ฝากแล้วกินอึ่งแล้วแรงนี่
ฝนตกบ่
ฝนตกแล้วกินอึ่งนะ
เบิดไปแล้วสามส่วนเนาะแหงกับลังนะ
เอ้ย
ยุบเลยเติบ
เพื่อจะได้หาล่อนะหาก็ได้สองล่อหนึง
กับใกล้สิเบิดอัน กับใกล้สิเบิดพลังมิดน้อยล่ะ
ยังไม่ทันมาบ่
เราตาคิดจะได้ว่ามันเฮ็ดตอนเที่ยงๆอยู่
ฮะ เออพอหันมันมืดเด้ แล้วก็โอ้ย เออมันค่ำไหมเนี่ย
บ่นั่นบ่
ค่ำบ่ได้เฮ็ดซอยเด้
ข่อยข่อยใส่แว่นคือคือจังบดอยู่
บ่
อ่า คือบ่เห็นว่าแดดจักเทื่อ
เบิ่งยืมของบ่แซนก่อนข้อยก็ยามเราบ่ใช้
อ่า
อันนี้แหละอันเพิ่นเว้า มันมีคำคำผู้เฒ่าเพิ่นเว้าไว้ว่า
อ่า
อัน ว่าพื้นชนเผ่าหนึ่งเนาะ
โดยโดย
ชนเผ่าอันนั้นก็เขาเอิ้นว่าแมวอะนะ
อ่าอ่า
เพิ่นไปทางให้อยู่ภูอยู่ผา
อืม
มันจะเสี่ยวคนลาวเพิ่นซื้อแว่นไปไปไปฝากซื้อแว่นตาดำไปฝาก
อ่า โดย
อ่า
ให้มึงให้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 ตัวใส่ละทางให้เด้อ
อ่า
ก็ใส่คือคือคือเบาสลีนี่แหละ
โดยโดย
แล้วก็
บ่มีแดดจักเทื่อ
บ่มีแดดจักเทื่อบัดนี้
โอ้ย
เพิ่นเสียลูกไว้ทางหลังบัดนี้
อ่า
อ่า
ลูกก็ตายแห้งคาแดดหั่น
โอ้
ลูกจะตายค่าแอว
<laughs>
ตายคาแอวเลย
ป๋า
ตายคาเอวเลย
เนาะ
มันว่าแต่มันบดเนาะ
ว่าแต่มันบ่ทางให้แล้วบ่เศร้าอีกเทื่อ
โอ้
บ่ว่าติลูกก็สิบ่ให้จักดีเนาะ
บาดไอ้อาสอนพื้นสุพังแห่งขนลุกพี่น้อง
แม่น
ลูกก็สิบ่ให้จักดีบ่ว่าฮอนแดดน่ะ
จน
จักแล้วเพิ่นเว้ามาเนาะ
<laughs>
บ่แล้วถ้ามันให้มันก็สิบ่เป็นพื้นเด้
แต่เพิ่น
ถ้ามันให้มันสิบ่เป็นพื้น
อ่า
มันเลยบ่ให้
พูดดีๆนะแว่น
ตายดุน
แว่นขาคนแน่น่ะ
เออ
เนาะ
เอาใส่มันบดเด้
อันตาดำนี่
มันบดเด้
มันห่มตลอด
มันมันมันก็มันห่มตลอดมันคือบ่คือบ่แดดบ่หยังเนาะ
ผมอยู่เบิดมือ แม่
ตัวได้มันตัวสายตาเฮา
มันตัวแล้วมันตัว
แม่น
เป็นกี่ตัวเขาจะว่าเป็นตัว
เห็นแต่ในบ้านแล้วข่อย เราเห็นหน้าให้น้อยอยู่เห็นหน้าให้ใหญ่เราใส่แว่นตาแว่นตาดำ
อ่า
ตู้ของบอลนะ
ตาหิบไปที่ประเทศ
อ่า มันแม่นเบ็ดมันมันกรองแสงเนาะมันกรองแสง กันมันก็กันได้หลายอย่างเลย
มันสีบ่ห่มตลอดบ่นะ มันสีบ่ห่มตลอดบ่วะ มันสีบ่ห่มบ่ตลอดบ่นะ
โอ้ย
ย่านผู้เฮ็ดน้ำการรถเมื่อยฮ้อนแดดมาผู้วันใช้แว่นตารถจากเอาอีกเอาอีกตลอดได้นะ
<laughs>
เริ่มเมื่อยแล้วบัดนี้รอบที่สามว่าบ่เต็มบ่ยังบัดนี้
อ่า
ส่วนไปเสียดไปจัง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ว่าเราคือหลายคนอยู่กะ เรียบครับเอาเอาเอาบาสลีไปดิ
หลายคนประทันฮอดหาโลก
อ่าอ่าอ่าหาได้ว่าตาเด้อ
เอา มันสิเอาเงาหาโลเริ่มกัน ไหวแล้วไอ้อาจแล้วผู้ชับแล้วก็เมื่อยเลยนะ
นี่ใส่ ใส่แว่นตาคือข่อยกับคือบดคือหยังเลย หรือว่ามันเป็นน้ำมืดฝนบ่บ่ตา
บ่ได้ว่ามันเป็นแหละเป็นแว่นเจ้าหัน
เป็นน้ำแว่นข่อยบ่ เหือคือไหลเนาะเหือไหลออกเลย
มีอะไรข้างหลังบ่
เออไหลออก มันมันบดอยู่เหือออก
ทหาร
เอ้ยคือลูกเล็กลูกเล็กเนี่ยส่วน
เอาบ่อยู่
โอ้ย บ่รู้
พอกำกาบ่อยู่
โอ้ต้องใช้ได้ใส่ส่วนในหาเปอร์เซ็นต์น่ะ
เจ้าจะไปแบบซึบซึบหลีบ่ได้เด้
มันบ่ได้เลยเนาะมันบ่คือดินดินทรายดินหยังเนาะ
แม่น
คัน
มันเป็น
คันแห้งหลายข่อยนี่ หักเลยเนาะ
หักได้บ่
หักเลย
นี่
ไปโทษเลยข่อย
ต้องใส่ แห้งหลายบ่
แต่แล้วข่อยจึงบ่อยากใช้แห้งหลายนะ
ใส่ให้น้อย
บ่จะมาเฮาแบบ นี่ตัวเป็นก้อนนะคือเฮาบ่ละโจมแล้วมาทุบมาที
จม จมมาแล้วเนาะ กิ้งออกมาแล้วนะ
ลองไหมครับไผ ลองอยู่เจ้า
พี่เบิ่งดู
อ่า
ลองก็ได้เห็นแล้ว
แต่ว่าไปเห็นนั่นจอมพลังอยู่เนาะ
อ่า
เฮ็ดแบบไหนน่ะ
พลิกรถแมคโครเราอ่ะ
เฮ็ดยุคไมโครว่าซั่น
คอยรถนั้นแมคโครสามอันคอยยัง พายเอาเลย
อ๋อไมโครเด็กน้อยหั่นบ่
เอาเนาะแมคโครน้อยเดียวเฮ้ย
อันนี้แม่โคผู้ใหญ่เกินไปคอยจนยอม
อ่าแล้วไปโคผู้ใหญ่บาดนี่
แล้วบัดบ่มีหลักฐานมาให้เบิ่งน่ะ
เนื้อมนุษย์
เนาะบ่เชื่อปานใดเด้อเนาะ
เออ
อึ้งเลยก็เห็น
โอ้ยตายคือเสียบตาให้บัด
แน่
มันเหือเขาตา
คันบ่ฮ้อนแดดอะฮะ บ่ฮ้อนแดดหา
บ่
เนาะนี่เนาะ
เหือออก
แดด
กับของเจ้าน่ะมันแบบมันเป็นออกจากสีแบบแดงๆต้องเอาสีมืด
แม่น สีมืดก็มีอยู่บ่ได้ใส่มาเด้
เออตอนนั้นมันบ่เกี่ยวปานใดเนาะตอนนั้นเนาะ
เอาแบ่งก่อน ลูกเล็กลูกเล็ก
ไอ้อาจเข้าสองสอบนี่กุ้มบ่สองเดือนไอ้อาจ
โอ้กว่าเลย
กลัวบ่เออ
อ่า
สี่ห้าเดือนพุ่นเลย
ห้าเดือนอ่า
เดือนไหน
เพราะว่าสองคนกินเนาะอาเนาะ
โดย
สี่ห้าเดือนนี้มันก็จะมอเกี่ยวเข่าไปแล้วเนาะ
แล้วก็
พุ่นแล้วเนาะ
ก็บ่แม่นเว้าได้เด้อชาซำแบบเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังอีหลีมันก็เรื่องข้าวเรื่องน้ำมันก็บ่ได้ค่อยคิดแบบ อยากแฮงปานใดเดะ
แม่นเลย
ก็บ่หลายคนเนาะ
อ่า เอ้า เฮ็ดเวียกเมื่อยๆนี่ก็ ผู้เดียวกินข้าวจอกข้าวจี้ไปแล้วก็แล้วแล้วว่ะ
เออ มื้อเช้านี้อ้ายว่ากินข้าวจี้ว่าซั่น อืมกระโดดเด้อ โดดดำลาบ
รถรถ
ลามเนาะ เหมือนโดดดำเลยเนาะ
ชื่อมันก็ญ้อนอันว่ามันมีสากยกมันนั่นแหละเบิ่ง
เนาะมันคือยกขึ้นเนาะ
เออแขนมันแหละ
เพิ่นคือเอิ้นรถยุกค่ะ
เรียกว่าโดดล่าม
อย่างว่านี่แหละ
ที่ชื่อเลย มันดี
โอ้โล
คันว่าฝนมากับบ่ย่านบัดนี้เนาะมีบ้านมีเรือนหลังใหญ่เลย
โลโก้เพิ่นนี่ เริ่มเริ่มเริ่มตายสีแล้วนี่
โลโก้บ่
เออโลโก้นี่ พอจื่อแต่นี่แหละ
โก้ยังตาก มันตากแดดโดนแล้ว
ฉันแนมเห็นท้ายรถก็จื่อแต่อ่า คนเดินทาง อ่านักบุญพนิจรนี่แหละพี่น้องเอ้ย
นักบุญพระนิจร
โลโก้ทางพระอาจารย์เพิ่นเอาให้
หัวตาก็มีเนาะบ่ละ
มี
มีสามคันแล้วเนาะ
ในประเทศลาวก็อาจจะมีแต่สามคันนี่แหละเบิ่งคักนะ
มีวาต้าเนาะวาจิตแล้วก็วาเซน
ของแน่ลูกศิษย์เพิ่นก็มีโทรศัพท์คนนี้เบิดประเทศลาวกะ
ก็หลายคนอยู่แต่ว่า
เออ
รถใหญ่เด้ จนหลายมีแต่รถจักร
ก็มันนี่เพิ่นมายามใดเห็นแต่บ่าวจิตบ่าวต้าบ่าวแสนนี่คนอื่นบ่ได้เห็น
เออเพิ่นกับ ไปหลายบอนได้บัดไปแล้วเขาบ่ต้าบ่จิตบัดถ่ายคลิปเนาะก็เห็นแหละ
บ่ได้ถ่ายเนาะ
เออ
เพิ่นอยากไปมันแต่คนดังใครคนบ่ดังเพิ่นบ่ไป
แน่
คือบ่แอนนี่เพิ่นเห็นเพิ่นยังบ่เอิ้น
บ่ได้พระอาจารย์เพิ่นว่าบ่ค่อยมักไปแบบน้ำพุนี่ปานใดเพิ่นว่า
บ่มาไปในคนดังบ่
โอ้จังซั่นเพิ่นไปแล้วน้ำไอเตียง เพิ่นก็ เว้าแล้วก็แบบง่ายๆเรียบง่าย
แบบสบายๆบ่
สบายสบาย อยู่แบบสิ
อยู่
แบบชิวๆครับ
ในก่อนจะในก่อน
เบาแสน เบาแสนมือสั่นเลย
มือสั่นเลย
เบาแสนมาเอาคนนั้นจากรอไหม นะ
จะรอสองรอก่อนเนี่ยนี่
เออบัดผู้เฮ็ดเวียกแดดบัดบ่ซื้อบ่อีเทิกบัดผู้นั่งอยู่ <laughs> อยู่ห้องบัดบ่อีเทิก โอ้ย
เนาะที
เอาอดเอาอดเอา
หิวข้าวจนชั้นทางนั้นเนาะ
ทางงานบ่าวสลีก็หางได้เลขหนูก่อนนี่
ส่วนส่วนเลขส่วนดินเป็นเพื่อออกวะ
อืม
สั่นสูงวะ
มามาเอาอีเทิงอีเท่งก็พี่
มายืนเป็นโฮมให้กับพ่อนะเราอ่ะบ่ได้ออก ในงานบ่ได้ออก
แดดเริ่มออกมาแล้ว พักผ่อนก็ได้บ่ฮอดสิบรถกะ
ตาคือเก่าวันมันจังบดจังบดแน่
น่ะคือว่าแล้วไปน่ะเสือจนตายซีเลยนะ อ่าไปนะ แดดเลย ช่วงเดือนอันสี่เดือนห้า
เนาะ
แม่นจะเป็นอ้อยทงกูแหละ
พายเปียงได้บ่ พาย
ไป
เปียงได้เนาะ
ทั้งทั้งเอิกนี่สีหมอกวะทั้งหลังนี่สีดำคือเก่าอยู่
ที่เรา มัน
เชื่อกัน
ทงเนาะ
อ่า ว้าย อ่าเอาอยู่บ่แสนมาน่ะอยากแล้วแล้วว่าอยู่เห็นบ่
ไว้แท้
อ่า
โอ้เจ้าแล้วไวแท้บัด
มะเร็งนะ
กำลังเรือๆนะ
คือว่าเร่งบ่ เอ้าแต่หลายทางวัดตะ
โดยโดยเอ้าเมื่อยเมื่อยก็พักผ่อนก็ได้อาดเอ้ย
โอ้โหอยู่ล่อโซ่อีก
แท้ยังหลาย
ขากก็ดี
ก็หันว่าว่าอยากเข้า
บ่ที่มันเว้ามันยังอยากมาอยู่ล่อซอย เออ
ว่าอยู่ล้อว่ะ
เราจะไปเด้อเนาะทางวัดแสน
พักก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพักก่อน
ตบมือทำเธอแน่
จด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 
เก่ง
ช่วยกันพี่น้องนั่นนี่แหละ
คนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย
ช่วยกันธุระ เฮ้ยข่อยเจ้า
เฮ็ดเวียก
โล
ไปก็เฮ็ดแตะลนแล้วจักล้อนี่
โอ้โหกองโค้อยู่
ได้ห้าล้อนี่นี่
โอ้ยหกเด้
หาแล้วได้บ่แสนเลย
บ่
ได้ห้า
เฮ็ดเวียกก็ทำบ่เว้าพื้นทำบ่หาแนวต้อยกันบัด
ล้อที่หกบาแสน
อ่า
เมื่อยเด้
อืม
เงียบไปเงียบมันเงียบเงียบเงียบอยู่
ตึงเครียดพวกเนาะ
แม่นแหละเนาะ
เครียด เว้าแน่ ต้อยกันไปนำต้อย
เฮ็ด พอได้เหือเล็กน้อย
หึ
โอ้
ไปบัดนี้
โอ้ ไปซะเนาะเนี่ย
ย่านเด้บาดนี้ถึงพึ่มพำอยู่
ไอ้อาเจ้ากินอิ่มแล้วบ่ครับ
โดย
เออจำนี่ก็
เมื่อป้าได้เด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
โดย
ได้มีโอกาสจังสิเข้ามาเด่นน้ำใหม่
เอา โดยโดย
อ่า
นี่ก็ออกไปหากินข้าวกินน้ำก่อน
แม่น
โดยโดยโดย
แต่ว่าบ่มีธุระป้าปังไปทางใดก็ยังก็สิเชเข้ามาอยู่จัก
โดยโดยโดย
ยังสิเชเข้ามา
ซีซีกันมา
โอ้ย
เข้ามาอยู่ดินช่วยเรานี่บ่
โอ้ยอยู่ดินบ่
เออมันอยู่ดินแล้ว
ขามานี่ว่าชุกดินซอยไอ้อาดอีกเนาะ
อยู่ดินช่วยแล้วเชิบชาบอ่ามันคำได้ค่ะเฮ็ดได้ใช่เนาะ
นั่นพอได้เติมอีกกันเนาะดินเนาะ
ประมาณมื้อนี้แล้วได้ประมาณมื้อนี้แล้วได้
ฮะ เออแล้วแหละ
<laughs>
เนาะโอเคอ่ะเนาะสวัสดีอ่ะ
โดยโดยโดยเนาะ
เออ
สบายดีเนาะนี่โดยสบายดีเด้ออ้ายเด้อเนาะ
ไปไปพี่น้อง เว้าหยอกเว้าหัวกัน
โดยโดย
ดอกพี่น้องถือชาเลยเนาะ
โดย
โอ้ยเนาะงามเลยสีประตูเลยนี่มันบ่เหลือแล้ว
ฮ่าตัวพี่น้องเอ้ยเนาะทางว่าสวัสดีก็สิได้ลำลาไปก่อนแล้วบาดนี่เนาะ ถ้าเริ่มคืบมาแล้วพี่น้องเนาะ
หา ลองเบิ่งมันฝนแห้งมันบ่ได้หัวจังเม็ดเลยบ่
ฮ่า ตัวพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาสาระพี่นี่เนาะลำลาไปก่อนแล้วเนาะผิดพลาดประการใดเนาะพี่น้องเนาะ
โลดเฮ็ดเลยครับ
อ่าต้องกราบขอโทษขออภัย
โอเคพี่น้องเนาะพักเที่ยงก่อน
พ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
ข้าวกินน้ำก่อน
เบิดสุกูสุคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามให้ในเด้อเนาะเพื่อก็เป็นกำลังแรงใจเนาะให้ทางบัสดีเนาะพี่น้องเห็นคลิปต่อไปเนาะ อ่าเป็นเครื่องน้ำมกน้ำมันเนาะแล้วเบิ่งให้จบคลิปในเด้อพี่น้องเนาะและ กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับที่นี้ลำลาไปก่อนแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะทั้งว่า ผู้สิเมื่อป้าเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ลำลาไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าสาระคลิปนี้ อ่าบ่อะไรมันสิยาวฝนก็สิตกพี่น้องเนาะกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ